เปิดไพ่พยากรณ์ศาสตร์ไพ่จักระพลังงานในตัวของคุณเรื่องของการเงินผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะ มาดูค่ะนะคะ มาดูกันค่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารพลังทางการเงินของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงอาทิตย์นี้ค่ะ มาดูนะคะ เราจะสับไพ่นะคะ และเลือกไพ่มาหนึ่งใบนะคะ เลือกไพ่มาหนึ่งใบนะคะ อ่า เราจะตัดก่อนนะคะ และเลือกมาหนึ่งใบนะคะ ก็คือใบแรกเลยค่ะ เราได้ไพ่ใบนี้มาแล้วค่ะ นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ ก็ได้ไพ่ใบที่เจ็ดนะคะ ไพ่ The Crown จักระหรือจักระมงกุฎนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นตำแหน่งกลางศีรษะนะคะ ความหมายในเชิงจักระคือการเชื่อมต่อพลังจักรวาลหรือปัญญาระดับสูงนะคะ หรือผู้ที่ตื่นรู้ด้านจิตวิญญาณนะคะ มีมงกุฎนะคะ นี่คือพลังงานที่ นะคะอ่าเป็นการส่งแสงแห่งการผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในเชิงจิตวิญญาณนะคะ การพยากรณ์ความหมายของไพ่ใบนี้เกี่ยวกับการเงินจะหมายถึงเงินของคุณกำลังจะถูกจัดวางโดยกฎแห่งจักรวาลนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าเมื่อคุณปล่อยการควบคุมเปิดใจเชื่อมต่อกับพลังงานสูงสุดและทำเงินด้วยเจตจำนงอันบริสุทธิ์ จัดสรรนะจัดสรรคืออะไรคือทำ ทำงานด้วยใจที่มาจากความรู้สึกภายในคุณและเป็นงานที่ทำด้วยใจของคุณด้วยความรักของคุณและที่สำคัญการทำงานเป็นลักษณะของการให้คุณค่าเช่นทำงานให้คุณค่าในเชิงความรู้สอนคนนะแก้ปัญหาให้กับคนค่ะเป็นการให้คนก่อนแล้วผลลัพธ์การเงินจะเข้ามาพลังจักรวาลพร้อมจะส่งสิ่งดีๆมาให้กับคุณเมื่อคุณให้ก่อน ผลตอบแทนจะกลับมาค่ะนี่คือกฎของพลังจักรวาลนะคะกฎของปัญญาระดับสูงคือคุณจะมีสติปัญญาดีมองเห็นอะไรก็เป็นโอกาสจักรวาลจะจัดสรรทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆมาให้กับคุณในปีนี้ฉะนั้นคุณจะมีนะคะบางอย่างเข้ามาช่วยเหลือคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ นะคะตัวคุณเองมีสติมีปัญญาและรวมถึงผู้คนดีๆจะเข้ามาหาคุณด้วยนี่คือความหมายในเชิงการพยากรณ์เรื่องของไพ่นะคะใบที่เจ็ดจากหลักคราวคำแนะนำของไพ่ใบนี้คือทำ นะทำงานนะคะด้วยเจตนาอันดีนะคะหรือมาด้วยความรู้สึกภายในของคุณค่ะ นะไม่เบียดเบียนตัวเองนะคะฝึกความไว้วางใจนะคะเป็นการฝึกด้านจิตวิญญาณคืออะไรคือการอยู่กับจิตว่างนั่นเองนะคะและก็ นะคะภาวนาจิตนะภาวนาจิตถ้าศาสตร์ของกฎแรงดึงดูดคือภาวนาจุดมุ่งหมายที่ยิ่งใหญ่ของคุณจุดมุ่งหมายเป้าหมายในการเงินของคุณนะนี่คือความหมายของไพ่ใบนี้ค่ะของผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะไปลองนำเทคนิคเอาไปใช้นะคะศาสตร์ไพ่จักระเป็นเพียงแนวทางนะคะเป็นศาสตร์แห่งพลังงานศูนย์จักระทั้งเจ็ดศูนย์นะคะศาสตร์ไพ่จักระจะมีด้วยกันเจ็ดใบนะคะซึ่งจะมุ่งเน้นด้านจิตวิญญาณเป็นสาระสำคัญฉะนั้นนะคะศาสตร์ไพ่จักระจะไม่ได้มุ่งเน้นพยากรณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณแต่จะบอกจุดดีจุดเด่นและจุดที่ต้องระมัดระวังเช่นไพ่ใบนี้จุดที่ต้องระมัดระวังคืออะไรจุดอ่อนของไพ่ใบนี้คือความมั่นใจในตัวเองหรือนะคะหลงในความรู้ตัวเองหลงปัญญาตัวเองนี่คือจุดอ่อนของไพ่แต่ถ้าด้านดีคือตื่นรู้นะถ้าฝึกพัฒนาจิตวิญญาณคุณจะตื่นรู้และเข้า สู่ปัญญาระดับสูงได้นั่นเองนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะพยากรณ์ท่านที่เกิดวันอังคารเพียงเท่านี้ส่วนท่านใดสนใจศาสตร์ไพ่จักระนะคะ นะคะและก็ไพ่จักระนะคะเจ็ดใบนี้ค่ะตอนนี้มีขายอยู่ในร้านค้าออนไลน์สามารถกดเข้าไปดูที่ตะกร้าได้นะคะเพราะศาสตร์ไพ่จักระนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับเลยคืออะไรศาสตร์นี้ค่ะนะคะเป็นการเยียวยาจุดซ่อนเร้นหาคำตอบให้กับชีวิตของคุณเองและรวมถึงนะคะคุณสามารถนำศาสตร์ไพ่จักระเอามาฝึกด้านจิตวิญญาณนะคะเอามาขอคำแนะนำปรึกษาในแต่ละวันได้ซึ่งก็จะมีสอนอยู่ในคู่มือนะอยู่ในคู่มือสำหรับท่านใดสนใจในคู่มือจะมีการสอนในการสร้างอาชีพในการเป็นนักอ่านและก็ใช้กับตัวเองค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้คงแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ